การใช้ยาอย่างสมเหตุสมผลของผู้ป่วยโรคเบาหวานและโรคความดันโลหิตสูง โรคความดันโลหิตสูง เป็นภาวะที่มีความดันช่วงบนหรือค่าซิสโตลิก มีค่าตั้งแต่ หนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิเมตรประหลอดขึ้นไป หรือมีความดันช่วงล่าง ไดแอสโตลิก มีค่าตั้งแต่ แปดสิบ มิลลิเมตรประหลอดขึ้นไป อาการของโรคความดันโลหิตสูง ผู้ที่มีภาวะความดันโลหิตสูง จะมีอาการตาพร่ามัว หัวใจเต้นเร็ว ใจสั่น วิงเวียนศีรษะ ปวดท้ายทอย และปวดศีรษะ กลุ่มยาของโรคความดันโลหิตสูง แอมโลดิปีน เป็นยาที่ใช้ลดความดันโลหิต สามารถลดแรงต้านทานของหลอดเลือด รวมกับการยับยั้งการหดตัวของหลอดเลือดหัวใจ วิธีการใช้ยา หนึ่ง รับประทานเวลาใดก็ได้ ไม่เกี่ยวกับอาหารที่จะมารบกวนกระบวนการดูดซึม สอง รับประทานยาวันละครั้งหลังอาหาร และควรทำตามคำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัด สาม ควรรับประทานยาในเวลาเดียวกันทุกวัน และควรใช้อย่างต่อเนื่อง สี่ หากลืมรับประทานยา ควรรีบรับประทานทันทีที่นึกได้ อีนาลาพริล เป็นยาที่ใช้รักษาโรคความดันโลหิตสูง ในผู้ป่วยที่มีภาวะหัวใจโต หัวใจล้มเหลว และในผู้ป่วยโรคเบาหวานที่มีภาวะการเสื่อมของไต วิธีการใช้ยา หนึ่ง ควรรับประทานยาวันละครั้งหลังอาหาร แล้วค่อยๆเพิ่ม ถ้ายังควบคุมความดันโลหิตไม่ได้ ควรทำตามคำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัด สอง ควรรับประทานยาในเวลาเดียวกันทุกวัน และควรใช้ยาอย่างต่อเนื่อง สาม หากลืมรับประทานยา ควรรีบรับประทานทันทีที่นึกได้ ผลข้างเคียงของยาแอมโลดิปีน และยาอีนาลาพริล จะทำให้มีอาการวิงเวียนศีรษะ สายตาพร่ามัว มีเหงื่อออกมาก กระหายน้ำ และเหนื่อย โรคเบาหวาน เบาหวาน เป็นภาวะที่ร่างกาย มีน้ำตาลในเลือดสูงกว่าปกติ เนื่องจากการขาดฮอร์โมนอินซูลิน ส่งผลให้กระบวนการดูดซึมน้ำตาลในเลือด ให้เป็นพลังงานของเซลล์ในร่างกาย มีความผิดปกติ จนเกิดน้ำตาลสะสมในเลือดเป็นปริมาณมาก อาการของโรคเบาหวาน ผู้ที่มีภาวะเบาหวาน จะมีอาการหิวน้ำบ่อย ปัสสาวะบ่อย น้ำหนักตัวลดลง สายตาพร่ามัว แผลหายช้า และชามือชาเท้า กลุ่มยาโรคเบาหวาน ยาเมทฟอร์มิน เป็นยาที่ใช้ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด เป็นยาขนานแรกที่ใช้รักษาผู้ป่วยโรคเบาหวานชนิดที่สอง วิธีการใช้ยา หนึ่ง รับประทานวันละสองครั้ง เช้า เย็น หลังอาหารไม่เกิน สามสิบ นาที ดื่มน้ำให้มากขณะที่กำลังใช้ยานี้ สอง แพทย์จะเป็นผู้ปรับขนาดยา ขึ้นอยู่กับระดับน้ำตาลในเลือด เพื่อหาขนาดยาที่ดีที่สุด และควรรับประทานอย่างเคร่งครัดตามแพทย์สั่ง สาม รับประทานยาในเวลาเดียวกันทุกวัน เพื่อให้ได้รับประโยชน์สูงสุด สี่ หากลืมรับประทานยา ควรรีบรับประทานทันทีที่นึกได้ ไกลพิไซด์ เป็นยาที่ใช้ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด สำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานชนิดที่สอง วิธีการใช้ยา หนึ่ง รับประทานก่อนมื้ออาหาร สามสิบ นาที โดยปกติแล้วจะรับประทานวันละครั้งก่อนอาหารเช้า สอง ควรรับประทานยาตามคำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัด สาม รับประทานยาในเวลาเดียวกันทุกวัน เพื่อให้ได้รับประโยชน์สูงสุด สี่ หากลืมรับประทานยา ควรรีบรับประทานทันทีที่นึกได้ ผลข้างเคียงของยาเมทฟอร์มิน และยาไกลปิไซด์ ทำให้มีอาการเหงื่อออกมาก สั่น สายตาพร่ามัว วิงเวียนศีรษะ หัวใจเต้นเร็ว และหิวบ่อย การเก็บรักษายา หนึ่ง ควรเก็บในอุณหภูมิห้อง หลีกเลี่ยงแสงหรือความชื้น เช่น การเก็บยาในห้องน้ำ หรือช่องแช่แข็ง เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวยาเกิดความเสียหาย สอง เพื่อความปลอดภัย ควรเก็บยาให้ห่างจากมือเด็กและสัตว์เลี้ยง สาม ไม่ควรทิ้งยาลงในชักโครก หรือเทลงท่อระบายน้ำ ควรกำจัดด้วยวิธีที่ถูกต้องเมื่อยาหมดอายุ เช่น การเผาที่อุณหภูมิสูง หลังจากนั้นจึงนำกากของเสียจากการเผาไหม้ไปฝังกลบให้เรียบร้อย ด้วยความรักและห่วงใย จากนักศึกษาพยาบาลศาสตร์มิชชั่น ชั้นปีที่สี่